เพื่อนๆทุกคนวันนี้น้องจะมาทำอุปกรณ์การทำทำไข่ป่ามนะคะ เช่นอุปกรณ์มี ต้นหอม หัวหอมมะเขือเทศ แล้วก็ไข่ไก่ แล้วก็เอ่อพริก นะครับ แล้วก็เกลือ
ครับ แล้วนี่อะไรครับ
ใบตองครับ
ใบตองนะ เราเตรียมอุปกรณ์กันแล้ว แล้วก็พร้อมกับเตานะครับ เดี๋ยวเราจะมาเตรียมอุปกรณ์ทั้งหมดออกมาเป็นไข่ป่ามพร้อมย่าง
ครับ
เดี๋ยวเพื่อนๆรอสักครู่นะครับ
เพื่อนเราสักครู่นะคะ ตอนนี้เราเราเอาอุปกรณ์ที่ที่ที่เราคูณมาได้แล้วนะครับ
เอาออกมาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
โอเค แล้วเราก็จะทำไงต่อครับ
ตักใส่ใบตองครับ
โอเคครับ เดี๋ยวน้องภูมิตักใส่ใบตองก่อนนะเพื่อนๆ
ตักใส่แล้วนะครับ
ตักใส่แบบนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราเอามาวางย่างพร้อมๆกันนะครับ
ตอนนี้เราก็เราก็เทเสร็จแล้วเราก็ตักใส่เสร็จแล้วนะครับ แล้วเราก็เราเดี๋ยวถ้ารอรอสุกเดี๋ยวน้องจะจะรอรอให้มันสุกแล้วมันก็เราเรามาดูกันนะครับ
โอเคครับ
บ๊ายบาย